เรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามาในนู่นทีมงานร้องเพลงอยู่ เอา เสาวรส บ้านผมเอิ้นมักกะทกโลกพี่น้อง เอาแล้วแต่ว่าเพิ่นสิเอิ้นว่าจังได ผม เวลาผมทานแล้วรู้สึกดีนะเหมือนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี วิตามินซีสูง อันนี้พริกเกลือที่เขา แถมมาด้วย ถ้าเราปรุงเองจะใส่เป็นรสดีก็ได้พี่น้อง หรือบางคนเขาก็จะเหยาะน้ำปลาลงแล้วก็ตักกินเลย แต่ผมใส่ พริกเกลือลงไป ประมาณนี้พี่น้อง คนเข้ากันจะหน่อยก็ได้เนาะ นี่ อุ้ย อือหือ ว้าว อืม เอาอีกจะโบกนะ ไม่เอาลูกอันนี้แหละ น้ำปลาป่ะลูกน้ำปลาก็ได้
จะเอารสดี
เอาหนูเอารสดีก็ได้ นี่ลูกชายก็ชอบกินนะ พี่น้อง ช่ำๆอีกจะบุพี่น้อง ตัวนี้มันรู้สึกผมกินแล้ว รู้สึกดี
โอ้ยกิน
สดชื่นนะครับจากเพลียๆนี่สดสดชื่นเลย มีแหงยาวขึ้นมาเลยพี่น้อง อือหือ เอาคำสุดท้ายพี่น้อง สบายดีเจ้า